สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้คันที่3ครับสำหรับรถ PPT นะครับ เพิ่มพูนทรานสปอร์ตนะครับวันนี้เข้ามาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ ป้ายแดงครับ วิ่งเข้ามาเปลี่ยนทั้งหมด3คันนะครับวันนี้ออกไปแล้วคันหนึ่งนะครับนี่ครับมาจัดล้อยางกระทะนะครับล้อกระทะ14คูณ14คูณ6.5นะครับกระทะปั๊มพร้อมยางนะครับนี่ครับ ใส่ไปแล้วครับใหม่ๆเลยนู่นกำลังเติมลมอีกนะครับ ช่างโก้กำลังเติมลมอีกนะครับนี่ครับ นี่ครับกำลังเติมลมอยู่นะครับ นี่ครับผมจัดกันงามๆเลยมา หล่อๆเลยครับ นี่ครับผม นี่นะครับ นี่เข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วครับโอเคนะครับนี่เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับตรงไปเลยตรงไปเลย ล้อหลังล้อหลังล้อหน้าล้อหน้ามาล้อหน้าล้อหน้าล้อหน้าพอ นะครับจัดยางล้อหน้านะครับคันนี้นะครับ พอ โอเค นี่นะครับ จัดยางล้อหน้านะครับอีกหนึ่งคู่นะครับ ครับจัดไปครับยาวๆไปเลยนะครับ นี่ครับผม เพิ่มพูน ผลนะครับทานสปอร์ตนะครับ มาจัดนะครับ ยกทีมโตต้าชัวร์มาใส่กันเลยนะครับ รีโวนะครับมาใส่กันเต็มหมดเลยครับนี่ครับนี่คันหนึ่งนะครับ สนใจรีบๆเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับล้อกระทะปั๊มยางบรรทุกนะครับเรามีจัดให้นะครับ รับรองถูกแน่นอนนะครับ นะครับ จัดลูกค้านั่งลูกค้านั่งไม่ต้องกลัวร้อนครับผมมีที่นั่งให้ในร้านนะครับเย็นๆนะครับ นี่ครับนั่ง นี่ครับผมงานครับขันแข็งครับลูกน้องขันแข็งครับ เมื่อวานนี้พักผ่อนกันเต็มที่ครับเอ้ยออฟลึกออฟลึกไอ้โก้งดูออฟลึกกระทะออฟลึก <laughs> กระทะจะทำกระทะออฟลึกเลยครับโอ้วันนี้ สงสัยชาร์จแบตมาเยอะหน่อยนะครับ ไปชาร์จแบตพระราม2มานะครับลูกน้อง ช่างฟิล์มนะครับ <laughs> แล้วชาร์จกระทะออฟลึกให้ซะแล้วนะครับมาครับเชิญครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับนี่ครับ ลูกค้านั่งรอนะครับ ลูกค้าทำบินเองนะครับสวัสดีครับพี่ นี่ครับนี่ลูกค้านั่งรอ ทำบินเรียบร้อยนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่เขียนรายการให้ผม
ราคา ครับ นี่ครับลูกค้าทำบินเองนะครับ เขียนให้ครับผมไม่ค่อยถนัดเรื่องจดนะครับให้ลูกค้าทำจดให้
สองใบพี่เก่ง
เรียบร้อยนะ ทำอย่างละคันนะทำอย่างละคันเลยนะ
อ่า
โอเคโอเค โอเคเรียบร้อยแล้วลูกค้าทำบินให้น่ารักมากครับ นี่นะครับผม ยางแม็กยางบรรทุกอ่ะสนใจทักมาได้เลยครับเรามีครบหมดนะครับแล้วมีของในสต็อกนะครับแต่ผมพาไปดูนะ พาไปดูกันของในสต็อกมีครับในสต็อกมีอีกนะครับ นี่ครับ พวกล้อแม็กกระทะบรรทุกนะครับนี่ครับ นี่ครับล้อแม็กLENSOนะครับของเรามีครบทุกตัวนะครับไม่ต้องกลัวนะ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับที่ปรับผ้าปัดน้ำฝนนี่ครับที่ปัดน้ำฝนล้อ นะครับ ฝาครอบเบรกนะครับ ล้อทุกตัวครับล้อแม็กบรรทุกเรามีเก็บสต็อกไว้พอสมควรนะครับกระทะว่ากระทะเหล็กก็จะหมดแล้วนะครับ กระทะเหล็กวันนี้ใส่ไป ส่งด้วยอะไรด้วยก็ประมาณ30 ลูกครับ ใกล้จะหมดแล้วแต่ของสั่งมาเพิ่มแล้วครับ นะครับ สนใจแม็กยางทักเข้ามาได้เลยนะครับ ล้อแม็กบรรทุกยางบรรทุกจบที่เราแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะ ต่อ เคี้ยวกระท่อม
17,600อ่ะพี่เก่ง
ครับ
ใช่ไหม
น่าใช่
ผมไม่รู้17,000
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่081นะครับ919 1976นะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม 0819191976 แม็กยางบรรทุกทักหาเรานะครับแม็กยางบรรทุกไม่ว่าจะเป็นยางล้อหน้ายางล้อหลังนะครับทักหาเราได้เลย นะครับจบแน่นอนมาที่นี่จบครบแน่นอนนะครับขอบคุณครับ